CaptainCards สวัสดีครับพีเอเองครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
อ่าวันนี้ก็มาอยู่กับคลิป battle กันอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าครั้งที่แล้วเราพูดกันถึง
ใช่ครับ
Ace Spec ใบใหม่สองใบ
ใช่
คลิปแล้วก็คือใบหนึ่งไปแล้ว
ใช่พีเชแคลรี่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่ง อ่าเป็นใบอะไรครับเนี่ย
อ่า เด็กน้ำเต้าเอาไม่ใช่โทษ
อ๋อ
<laughs> เด็กไฮใต้ครับนี่
ไหใต้
ไฮใต้ เขาชื่อไฮใต้
นี่คือคนคนญี่ปุ่นหรือเปล่า ชื่อ
ไม่น่าญี่ปุ่นนะ
อ่าไหใต้
เขาเป็นพ่อค้านักประมูล
อ๋
โดยจะมีหน้าม้าคอยบิดอยู่ในเกม
อ อ๋อ
<laughs> โดน
คือ
โดนตลอด
อ๋อคือราคาไม่ได้ปุ๊บก็มีคน add add ผีไปสิบบาทสิบบาทดันขึ้นอ๋อ
ถูก ถูกต้อง <laughs> ก็คือเขาเป็น support ชุดใหม่ครับจากชุดแสงนำทางสเตล่าที่มาคู่กับเคเคนคันนี้เลย
ครับ
ที่เขามีความสามารถในการเล่นด้วยกัน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูพร้อมกับ Ace Spec ใบใหม่
อ่าครับผมมาวันนี้ผมก็เลยเอา deck นี่ครับผมฟ้าคะนองข้าง อี เอ็กซ์ มาต่อสู้ด้วย
โหนี่คือ top tier เลยนะ
top tier ไม่เคยเล่น นอกจากนั้น
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูคลิป battle กัน
ครับผม
โอเคครับพี่เอสหน้าหรือหาง
หน้า
หน้าปิกาจู
เลิกหาจนเบื่อแล้ว
ออกหาง ได้ข่าวว่าเป็นฟ้าคะนองใช่ไหมครับเริ่มหลัง
ใช่ โอเคผมได้เตรียมตัวก่อนไง
<laughs> โอเค
เริ่ม battle ฟ้าคะนองข้าง อี เอ็กซ์ ครับผม
มิกาลูชา
เอ๊ะมามาแปลกผมเริ่มก่อนใช่ไหม
หน้าแปลกใช่ใช่ผมเริ่มหลัง
เข้าเธอจั่วผมขอใช้เนสบอลครับผมเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบลงเป็นครับ
ครับ
โห ติดกันสู่สามใบผมนึงนะมือแบบนี้เล่นกันใหม่ดีกว่า
<laughs> อิคิริโกะ
<laughs> เลือกเป็นอิคิริงโกะครับผม มือเป็นมือที่เกือบดีติดพลังงานหนึ่งใบครับผมให้กับฟ้าคะนองข้าง
ครับ ตัดไหม
search มาทิ้งก่อนดีกว่า
โอเค
เอาเอาพลังงานมาเก็บไว้ในกองทิ้งก่อนครับใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับผม
ครับ
ทิ้งนันจโมไปครับผม search พลังงานพื้นฐานสองใบขึ้นมือครับ
ครับ
เลือกมาเป็นพลังงานไฟฟ้าและพลังงานหมัดครับไปลงมาอยู่กองทิ้งก่อนไปพวกนาย จากนั้นใช้ความสามารถของอิคิริงโกะเลยครับผมอิคิรีเทคทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดเลยครับแล้วก็จั่วใหม่หกใบผมลงเน็ตบอล เน็ตบอล ดีกว่าเดิม <laughs> ออกมาสองใบเลยครับผมออกเป็นโอกระปองหน้ากากสีคิวครับผมแล้วก็คิจิคิกิสึครับผมเผื่อไปก่อนเลย
ดีกว่าเดิมจริง
ลงโอกระปองอีกตัวครับผม
ครับ
แล้วก็ฟ้าขนองข้างด้วยครับผมแล้วก็ภาชนะผืนปัตตภีครับผม
โอ้โห
เสิร์ฟพลังงานสองใบไง ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ของแท้
เอามือนี้ขึ้นมาแต่แรกเลยไม่ต้องอีกทีนึงก่อนแล้ว
เสิร์ฟพลังงานพืชสองใบครับ จากนั้นความสามารถของโอกระปองหน้ากากสีคิวครับผม
ครับ
ระบำเขียวก็จี้ติดพลังงานหญ้าให้กับตัวเองครับผมแล้วก็จั่วหนึ่งใบกดซะอีกสักหนึ่งทีปุ๊บเปลี่ยนมือที่ search มาแล้วก็จั่วอีกหนึ่งใบโอ้โหเล่นต่อได้เนี่ยแต่หยุดก่อนดีกว่าผ่านแล้วครับ
เขาทำผมจกการ์ดหนึ่งใบ อุ้ยจั่วดีซะด้วยจั่วใบที่ชื่อว่าเนสบอลครับ
ครับผม
อ่าเอาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลงเป็นได้เลย
ได้เลยเราเห็นเขาตัวเล็กๆแล้วไม่น่ารีบแลมมาเลยนะ ตีถอดไม่กี่ใบก็น่าจะหมดสภาพกันหมดแล้ว
จริง เลือกมาเป็นบิปปะ
อ่าอันนี้หน้าคุณ
ใช่ครับ จากนั้นผมใช้การ์ด support เลยครับ
ครับผม
เปปเปอร์
เปปเปอร์
หาหนึ่ง item หนึ่ง item ติดโปเกมอนครับ
ครับผม
item ที่เลือกมาก็คือ
ขอจะนำเสนอวันนี้ยังไงเรา
Perfect Mixer item ติดโปเกมอนก็คือ Machine ท่าต่อสู้ Evolution
อ่า
อ่าใช่ผมถึงเลือกเริ่มหลังนั่นแหละ
โอเค
จากนั้นผมลงมาเลย มาคินคานิสองตัวที่ bench เลยครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ Ace Spec ครับ
ครับ
Perfect Mixer
ครับ
บอกว่าเลือกการ์ดในสำรับเราสูงสุดห้าใบส่งลงกองทิ้งไปเลย
ห้าใบ ก็คือทิ้งเลยห้าใบ
ใช่ทิ้งห้าใบ เลือกเป็นสี่ไฮไต้
อ๋อนี่คือจะมาโชว์ไม่ใช่เหรอครับนี่เล่นทิ้งหมดเลย
ก็โชว์ว่าจะทิ้งนี่แหละ
อ๋ออ๋อ อ่านเทคหน่อย
กับหนึ่งมิการูชา
<laughs> ครับผม
โอ้จริงๆมันตีได้อะแต่ว่าไม่ตีดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันตีได้เลยไง
ใช่เหรอ
ใช่ตีร้อยสิบได้
สีใสเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าไม่ตีผมจะผมจะโต
อ๋อโอเค
ผมติดพลังงาน
ครับ
ให้เจ้ามาเคนคานิ
อ่า
ตัวนี้
เอ้า แล้วคุณจะใช้ evolution ได้ยังไง
เดี๋ยวรู้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ติด item ติดโปเกมอนครับ machine ท่าต่อสู้ Evolution ให้เจ้ามิการูชาครับ
ครับผม
จากนั้นผมประกาศโจมตีเลยครับ
อ่าฮะ
อ่าด้วยความสามารถจัดเตรียมครับ
ครับผม
บอกว่าพลังงานใสสำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนนี้
อ่ะ
จะลดลงตามจำนวนไฮใต้ในหลุม
ก็คือสี่ใบ
อ่าก็ลบได้สี่สาย
สี่ใส
ใช่แต่ว่าผมใช้แค่สายเดียวด้วยท่า Evolution
อ่า
อ่าก็คือตีฟรีไม่ต้องใช้พลังงานครับเลือกเป็นคู่นี้
ครับผม อ่ะ
เสิร์ชร่างวิวัฒนาการมาโวเลย
ครับผม
อ่าเป็นเคเคนคานิกับเจ้าบิดารุครับ
ครับผม
ก็จะผ่านเธอเลย machine ท่าต่อสู้ Evolution ก็จะหลุดไป
โอ้ยรอดตัวไปนะที่มันหลุดไม่งั้นโดน Lost Sweeper ผมแน่
โอ้ยกลัวสุดๆ
<laughs> ก็เดินจั่วการ์ดครับ การ์ดที่จั่วมาเมื่อกี้ที่สามารถเล่นต่อได้เสาโปเกสต็อปครับผม ผมใช้ความสามารถของเสาโปเกสต็อปเลยครับผมเปิด
ครับ
top deck สามใบบนสุดลงกองทิ้งครับผมแล้วก็สามารถนำ item ทั้งหมดที่ทิ้งไปขึ้นมือได้
ได้ครับ โอ้โหเก่งเกิน เก่งเกิน
เอาขึ้นเป็น Nest Ball แล้วก็ภาชนะแห่งผืนปัตภีครับผมและในเมื่อ bench เต็มผมทิ้ง Lost Sweeper ดีกว่าผมใช้ภาชนะแห่งผืนปัตภีครับผม Lost Sweeper ไปเปิดพลังงานพื้นฐานสองใบครับผมเลือกเป็นพลังงานหมัดแล้วก็พลังงานหญ้าครับผมอ่ะเล่นได้ไหมก็อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคครับ ถ้าเล่นไม่ได้จริงคุณมีทิ้งหมดจุดหกนะ
ครับ <laughs> ระบำเขียวกระจี
ครับ
ติดย่ายตัวเองครับผมจั่วได้โอลิมครับ จั่ว ขนลุกเลยอะ
จริงเหรอ
support อะแต่ว่าผิดหน้า <laughs> ติดหืมติดข้างหลังก็ได้ครับ
เฮ้ยคุณจะ ทิ้ง support ด่าทั้งนั้นอะ
ไม่ทิ้งก็ได้เอาผมเอาขึ้นมาก็ได้คำสั่งของบอส <laughs> ทักทำไมเกือบทิ้งแล้ว <laughs> จากนั้นผมโจมตีเลยครับ เสียงคำรามระเบิด ตีแล้วทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือครับผมทั้งหมดเลยครับแล้วก็จั่วการ์ดหกใบครับ
มันเอาลงยากรู้ไหม
เสียงมัน
เข้า turn จั่ว
จั่วได้สลับไม่เอานะ อะไร ไม่ได้ไม่ได้เซตไว้นะครับไม่ได้เซต เอาเลย
สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
ครับผมคนมันจะเกิดอะใครขวางไม่ได้จริงๆ
จริง ผมเอาเค้กกินคันนี้ขึ้นไปเลย ตอนแรกอ่ะจะเอามิกาลูชาตีเพราะมันลงยากมันสองหนี
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก่อนตีผมใช้ความสามารถบิดาลูกอะไรครับฟันหน้าทำงาน
ครับผม
จั่วสามใบจั่วให้มือเป็นห้าใบ
อ่า
มีสองใบจั่วสามใบ
อ๋อ นี่สองเหมือนกัน ใช้บอสทำไม
ติดพลังงานให้เจ้ามาเคนคันนี้ครับ
ครับผมโหเห็นชื่อเอฟเฟกต์ไกลๆ น่าจะเทคเดียวกับเขาข้างล่าง <laughs> เห็นภาพเลย
ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วไม่เล่นละ
อย่าเล่นเลย
โจมตีเลยครับด้วยความสามารถจัดเตรียม
ครับ
พลังงานใสจะลบลงตามไฮใต้ในหลุมผมมีไฮใต้สี่ใบ
ครับ ก็คือลดไปสี่ใส
ใช่ก็เลยเหลือแค่หนึ่งน้ำโจมตีเลยครับด้วยท่าหมัดหนัก
เหลือแค่หนึ่งน้ำ หมัดหนัก
หนักจริงครับสองร้อยห้าสิบ damage แล้วก็บอกว่าใน turn ถัดไปของฝ่ายเราจะใช้หมัดหนักไม่ได้
อ่าคือตี turn เป็น turn
ใช่หมัดหนักจริงสองร้อยห้าสิบ
โอเคครับผม หนักมาก
damage
ฟ้าคะนองข้างหมดสภาพครับผม
ได้การ์ดรางวัลสองใบ
โอ้โห ผมเอาฟ้าคะนองข้างหนึ่งใบขึ้นไปครับผม
โจทย์สลับ
<laughs> เขาเดินจั่วฟ้าคะนองข้างครับผม เอาพิธีหารล้วนๆนะไสยศาสตร์เน้นๆ
กำลังมองมือถึงขั้นเงยหน้าขึ้นมามองอ่ะโอ้มันจวดได้จริงด้วย
แล้วก็ใช้ support ครับผม จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมครับผมเลือกโบราณได้มากสุดสองใบครับโปเกมอนที่ติดจากโบราณผมก็เลือกเป็นฟ้าคะนองข้างสองใบนี้
ครับ ครับ
นำพลังงานพื้นฐานมาติดให้กับโปเกมอนที่เลือก แล้วจากนั้นจั่วการ์ดสามใบครับผม
ครับ
อ่าผมติดไฟฟ้าที่ตัวข้างหน้าแล้วก็ติดหมัดที่ตัวข้างหลังครับผม
ครับ
แล้วก็จั่วซ้ำโอ้ยจั่วรัวจัดเลยครับคุณถอดกี่ใบเนี่ยสามใบโอเค
สามใบสามใบ
ติดพลังงานจากมือครับผม ให้กับฟ้าคะนองข้างด้านหลังครับ
ครับ
เป็นพลังงานไฟฟ้าครับ
ครับ
จากนั้นครับเมื่อ turn ที่แล้วผมมีโปเกมอนหมดสภาพผมใช้ความสามารถของคิจิคิคิสึเอครับผมพลิกวิกฤตจั่วการ์ดสามใบจ้า
ครับ ครับ
เด็กหมดตายหรือเปล่าหรือโดนตีตายนะ
จะหมดแล้วอะ โม่อีกไหม
ไม่โม้ <laughs> พอแล้วครบแล้วไม่อยากได้อะไรแล้วปัญหาคือโหเขาเป็นตัวแค่เนี้ยเขาต่อยเราทีเดียวตายเลยอะเราตีเขาอีกสอง turn ได้สองไพ่เขาสี่ไพ่แล้วโอ้โห
โอ้
สบายแล้วเอา
แต่มันต้องโตก่อนนะ
ต้องโตก่อน
ใช่
ผมเลยเลือกไม่โต บอสมาตีเลยไม่ให้โตอะไรเงี้ย
ได้
ตัวข้างหน้าก็ยังอยู่
ใช่
อย่าทำเลยเลยแล้วกันโจมตีเลยครับผม
ครับ
ฟ้าคำรามสุดขีดครับผมถอดพลังงานพื้นฐานบนกระดานกี่ใบก็ได้ครับผมจะทำเจ็ดสิบ damage คูณพลังงานที่ถอดไปผมก็ถอดถอดหนึ่ง
สามใบ
ตาหน้าตีได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหม
ตีไม่ได้
อ่าแปลว่าผมตัวข้างหน้าก็ยังตีได้อยู่เพราะงั้นผมถอดข้างหลังเลยครับสามใบ
เคเคคันนี้หมดสภาพครับโดนสองร้อยสิบ damage
ผมหยิบการ์ดรางวัล หนึ่งใบแชะพลังงาน
ผมเอามาเคนคันนี้ขึ้นไป
ครับผม ถ้าวัวมาตีได้ไหม
ได้
อ้าวไหนบอกใช้ไม่ได้ไง
ก็ตัวนี้ใช้ไม่ได้
อ๋อ
เข้าเทอมผมจัวผมลงเนลแลนวีที่เบนครับ
ครับ
ด้วยความสามารถลูมินัสชายหาการ
ครับ
support หนึ่งใบขึ้นมือ
ได้ครับ
หาเป็นน้องไข่
ครับ
แล้วก็ใช้การ support เลยครับ search น้องใช้น้องไข่ครับหาหนึ่ง item หนึ่งโปเกมอนน้ำ
โอ้โห ตัวอะไรครับเนี่ย
น่าตกใจมากตัวนั้นชื่อว่าเคเคนคานิกับเนสบอลครับ
โอ้ก็คืออันนี้ออกเป็นตัวหมัด อันนี้ก็โวข้างหน้า
แล้วผมใช้เนสบอลต่อเลยครับ
ครับ
เลือกพื้นฐานหนึ่งตัวลง bench เลยออกมาเป็นเจ้ามาเคนคานิ
โอ้โห ครับผม
ภาชนะแห่งวิบัติพีครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดไปมือหนึ่งใบครับทิ้งเป็น Reversal Energy ครับ
reversal ด้วยเหรอ
ใช่
เผื่อไว้ใครตีนะนายโหเริ่มงงเริ่มตกใจมีอะไรบ้างเนี่ย
หาพลังงานพื้นฐานสองใบขึ้นมือครับ
ครับผม
อ่าหาเป็นนี่เลย
สองน้ำ
สองน้ำ
ฉันรับไม่ไหว
วิวัฒนาการมาเคนคานิเป็นเคเคนคานิครับ
ครับ
แล้วก็ติดพลังงานพื้นฐานให้เจ้ามาเคนคานิอีกตัวหนึ่งครับจากนั้นผมโจมตีเลยครับโดยท่าหมัดหนักหนึ่งพลังงานน้ำความสามารถจะเตรียมลบใสตามไห่ใต้ในหลุม
สองร้อยห้าสิบ damage ครับผม ฟ้าขนองข้างหมดสภาพอะไร ไม่เป็นไรครับผม
การแล้วมาสองใบครับ
ไม่เป็นไรครับผม ผมเอาฟ้าขนองข้างขึ้นมาข้างหน้าครับ เพราะว่าฟ้าขนองข้างอีกใบหนึ่งผมก็จะจั่ว จั่ว ไม่ใช่ ถ้าคนนี้ลงเบนซ์กลับขึ้นมา
ตีได้
ไม่อยากทำอะไรแล้วอะอยากอยู่เฉยๆ ปล่อยเวลาผ่านไปเดี๋ยวผมนั่งจ้องตาผู้ชมค้างไว้สักสิบนาทีแล้วกัน อ่ะระบำเขียวกระจีก่อนครับผมติดพลังงานหญ้าให้ตัวเองครับผม
ครับ
แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบใช้กู้คืนพลังงานครับผมเก็บพลังงานพื้นฐานสูงสุดสองใบจากในกองทิ้งขึ้นมือครับผม
ครับ
ผมจึงเลือกเป็นแหมขออีกสักสองไพ่แล้วกัน ผมเลือกเป็นพลังงานพืชสองใบเลยครับผม แล้วก็ระบำเอากลับมา <laughs> แล้วก็ระบำเขียวกระจีก่อน แวะจั่ว โอ้โห เหลือสองไพ่ใช่ไหม ผมเอาตัวนี้ไปตีก็ได้นะที่จริงอ่ะ เออ ผมยังไม่ใช้คนนี้นี่
ใช่
ผมขอพลิกวิกฤตก่อนถึงจะรู้ว่าพลิกไม่น่าไหว <laughs> จั่วสามใบครับผม เหลือห้าใบเหลือห้าใบ
เรียกเหลือห้าใบโม่อีกสาม
วุ๊บ
โอลิม
เต็มเลย <laughs> หลบอยู่ใต้กอง
โอ้โหเหลือห้าใบ
เหลือห้าใบ
โอลิมเหลือสองเลยนะ
เล่นให้สุดครับท่านผู้ชม มา เสาเกะสต็อปครับผม ไปสามใบ โอ้โห
โอ
หม้ด หมด หมดสิ้น
โอลิมไม่ได้แล้วนะ
ไม่เล่นไม่ไม่ทำอะไรแล้วแหละหลังจากนั้นผมขอไฮเพิ่มครับผม ผมใช้ Palm Catcher ครับผม เลือกเนลแลนวีขึ้นมาครับผม ผมก็สลับอิคิริโกะขึ้นไป
คือ
แหม
คือคิดว่ามันจะไม่หมดสภาพไง
ทำไมอ่ะ
ก็เลย <laughs> ไอที่คิดเมื่อกี้เพราะว่ามันก็
อ๋อ หิน
<laughs> กะว่าเอ้ยเก็บไว้ก่อน
อืม
เผื่อโดนรีมือ
โอเคครับผม จากนั้นถ้าผมใช้ใบนี้ผมจะต้อง insert เพิ่มครับ เพราะงั้นผมติดพลังงาน <laughs> ก็ถอดหนีครับผม เอาฟ้ากระนองข้างขึ้นไปครับผม
นี่คืออะไรโดนใบอาร์เหรอช็อตเนี้ย
ใช่ ไม่โดน ไม่โดนหม้อ
อ๋อ นึกว่าแบบจะใบองใบอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปอาไปก็ไม่ชนะ โจมตีนะครับผม ฟ้าคำรามสุดขีด ผมถอดหมดเลย
ครับ
สี่ใบ สองร้อยแปดสิบ damage
กำลังจะหยิบมาแค่สองร้อยสิบ สองร้อยแปดสิบ damage โนแลนมีหมดสภาพครับ
ผมหยิบการ์ดรางวัลซ่องใบ
อ่าผมเอา
อยู่นี่นี่เอง
เคียงคันนี้ขึ้นไปจัวตีจะได้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
คุณจะตีผมเลยจริงๆเหรอไม่ตายนะ
ตาย
ก็จริง
ไม่ไม่ตีตัวนี้ก็ได้ผมบอสก็ได้อ่าจะให้ผมบอสไหมเอาตัวนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ได้ได้
อ่าผมบอสก็ได้อ่า
อ่าอย่างงี้ก็ได้
แล้วก็โจมตีเลยครับ
ครับผม
ด้วยท่าหมัดหนัก
สองร้อยห้าสิบ damage
หนักจริง สองร้อยห้าสิบ damage เพราะมีไฮใต้สี่ใบในหลุม
มันหนักมากคลิปนี้มันหนักมากสำหรับผม
หนักอะ
ก็คือถ้าผมไม่บิกตอนแรกก็จะได้ไพ่เพิ่มอีกหนึ่งใบ
ก็ก็ไม่ใช่ได้
ไม่มีทรง
ไม่มีทรง
ไม่มีทรง ไม่มีทรง ขอบคุณมากครับ
หมัดหนักนะ
ไม่มีทรงสองร้อยห้าสิบ
เอาละครับนี่ก็เป็นเด็กเจ้าเคเคนคานิ
เด็กไห่ใต้
เด็กไฮใต้
อ่า
ที่ไฮใต้ไม่ได้ใช้
ไห่ใต้ชื่อไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยนะครับผม
ไม่มีจีนล้วน
คนจีนเลยนะไห่ใต้
ใช่
อ๋อนี่มันยังอยู่ในภูมิภาคไอกาลาไม่ใช่กาลาพาวเดียเออเขาเป็น
อ่า พาวเดีย ใช่ใช่
ทรงที่แบบมีหลายๆเชื้อเชื้อนะมีแบบมีโปรเจียนอะไรจีนๆหน่อยอ่าประมาณนี้อยู่
มีใช่ อ่าใช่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  อ่าตัวโครง deck เขาก็จะเป็นเคเคนคานิแหละครับเป็นหลักเลยโดยมีเจ้ามิการูชาเนี่ยเป็นตัวโจมตีง่ายเพราะเป็นพื้นฐาน
ครับผม อ่า
อ่าโดยทั้งคู่มีความสามารถเหมือนกันก็คือจัดเตรียม
ครับผม
เขาจะลดได้สูงสุดก็คือสี่พลังงานใสมันทำให้เคเคนคานิใช้แค่หนึ่งพลังงานน้ำตีได้สองร้อยห้าสิบ damage
ทำไมชื่อชื่อเอฟเฟกต์มันเป็นจัดเตรียมครับผมก็คือเตรียม
เตรียม
เตรียมมาพัวประมูล
เตรียมมาหัวประมูล <laughs> ก็คือเป็นเคเคนคานิครับสามตัวแล้วมีมาเคนคานิสี่ตัวเป็นพื้นฐานนะครับมิการูชาสามตัวแล้วก็
ครับ
engine จั่วของเราครับบิดารุ
เบดารุอืม
อ่าแล้วก็โปเกมอนธาตุน้ำสามัญฮะมานาฟี่ถุงเหล็กแล้วก็เนลแลนวีนั่นเอง
ครับผม
item ก็จะเป็น Nest Ball Hyper Ball Hyper Ball อาจจะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเรามีน้องไข่อยู่แล้วช่วยในการหาโปเกมอนธาตุน้ำครับ
ครับอ๋อ จริงครับจริง
มีเจ้าเปรหามยามราตรีที่เป็นอีกหนึ่งสุดยอด item ของยุคนี้เลยก็ว่าได้เก็บอะไรก็ได้
ครับผมเก็บอะไรก็ได้ที่เราต้องการณตอนนั้นเลยไม่ต้องไปอ้อมโลกเอาเข้าเด็กแล้วก็ไปหามา
ใช่ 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 ใช่ครับสับเปลี่ยนอ๋อสับเปลี่ยนผมใส่สามใบนะ
โอ้ ใส่สามใบตกใจนึกว่าแบบใส่ใบเดียวไม่เห็นตกใจจั่วแต่มันจั่วถูกจังหวะ
แต่ แต่มันจั่วถูกจังหวะไง
ก็จะช็อตนั้นคือถ้าหากอ่ะสมมติผมไม่บอดก็ได้ที่จริงเจ้ามิการูชาหนีสองอยู่แล้ว
อ่า ใช่นี่ยาก
อ่าแต่ว่าเมื่อกี้ถ้าหากเขาลงไม่ได้เขาก็ยังเอามิการูชามาตีด้วยท่าโซนิกเอท
ใช่หนึ่งร้อยสิบ damage
ร้อยสิบมาได้ซึ่งที่จริงก็ไม่มีประโยชน์กับผมนะ
ใช่ ไม่มีประโยชน์ใช่เพราะที่เดี๋ยวผมตี
เพราะว่าผมคุณตีผมสามทีอะว่ะผมจะตายอะแต่ว่าผมบอสมาไงบิดารุก็ตีไม่ได้เลยง่ายกว่า
ใช่ ใช่ ตีได้
เออจั่วโกง
<laughs> จั่ว จั่วโกง
คุณจะเกิดอะไรก็หยุดไม่ได้จริงๆ
โดนซะบ้างโดนซะบ้าง <laughs> แล้วก็เป็น stadium เป็นโบทาวครับเพราะว่าต้องมาช่วยตั้งบอร์ดนั่นแหละแล้วก็มีภาชนะพื้นที่สองใบในการหาพลังงานครับ
อ่า ครับผม
คันเบสสมุดบันทึกเพื่อนนี่ก็คือสมุดเพื่อนก็คือเก็บไฮใต้เข้าไปสองใบ <laughs>
นี่อะไรคุณอ่อนให้ผมเหรอ
ก็ไว้เก็บพวกคำสั่งบอสนั่นแหละ
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็มีนี่ เอสเปคชุดนี้เลยครับ เจ้า Perfect Mixer สามารถทิ้งได้ห้าใบเลย
เก่งมาก
ก็คือเราอาจจะทิ้งให้ใต้สี่ใบใช่ไหม อีกใบนึงเป็นโปเกมอนก็ได้
ครับผม อ่า
เพราะว่าเรามีเจ้าเปหามไงแล้วถ้าเราจุได้เปหามเราก็หยิบขึ้นมาเล่นได้เลย
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันครับ
แต่ถ้าสมมติผมอยากโม่แค่ไหใต้ผมโม่แค่สี่ใบได้ไหม
ได้ เขาบอกว่าโม่สูงสุดห้าใบ
อ่า แล้วถ้าผมไหใต้ผมอยู่ในมือหนึ่งใบอ่ะ ผมโม่แค่สามใบได้ไหม
ได้ แล้วก็ใช้ได้บนมือเอา
อ๋อ แล้วถ้าติดไพ่หนึ่งใบอ่ะ
ก็จบ
<laughs> นี่คือจุดอ่อนของเด็กนี้นะ
ใช่ใช่ แต่ว่าด้วยความได้มาของเจ้า Perfect Mixer แหละ ทำให้การถมห้าใบอ่ะ มันช่วยได้ง่ายมากครับ
ง่ายใช่ อยู่กับเด็กอะไรที่แบบต้องใช้ของในหลุมเยอะๆ
ใช่
ถมพลังงานห้าใบ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
ใช่ ได้เหมือนกันสำหรับ deck ที่ต้องใช้พลังงานในกองทิ้งเยอะๆอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ครับผม
ไอเทมติดโปเกมอนครับ ก็มีหินปิดผนึกพงไพรพระคาสู้ตาย นี่ machine ท่าต่อสู้พลังแฝงรวดเดียว
สองห้า
สองร้อยแปดสิบ damage
สองห้าไม่ไม่แรงพอ
ไม่แรงพอ
ที่จริงร้อยสิบบวกสองห้าเป็นสามร้อยหกสิบ
สามร้อยสามร้อย
นี่คือเอามาทำไม <laughs> นี่กะคือแบบกะตีตัวสองแปดให้ตายในคราวเดียว
<laughs> ใช่ในในทีสุดท้ายได้
ครับผม
เพราะว่าเขาใช้สามใส ซึ่งความสามารถจัดเตรียมเนี่ยมันลดให้หมดเลย
อ๋อ ก็ อ๋อจริงอ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับผม ก็คือเอามาเสียบกับมิคารุชาแล้วมิคารุชาจากร้อยสิบก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบได้เลย
ใช่ ในทีสุดท้ายได้
อ่า ดีครับง่ายง่าย
อ่า ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยเราใช้เปเปอร์หยิบเปหามกับไอเนี้ย
อ่า ง่ายเลย
ง่ายมาก เราใช้มิการุชาขึ้นไปตีได้เลย
ครับผม
แล้วก็ Evolution ไว้สำหรับเธอแรกตั้งบอร์ดนั่นเองครับ
ครับผม
support ครับ ยังไงหายใต้ก็ต้องใส่สี่ใบอยู่แล้ว
ครับผม เพราะว่าเทคมันเก่งมาก
แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> เทคมันเก่งมาก เทคมันบอกว่าเมื่อมันอยู่ในหลุมมันจะได้ความสามารถ
เอาเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มี <laughs> ก็คือเขาใส่มาเพื่อให้ทิ้งนั่นแหละแต่ว่าความสามารถการ์ดเขาคือเลือกการ์ดบนมือฝ่ายเราสองใบครับ
<laughs> ครับผม
เรียงกลับใต้กองตามใจชอบจากนั้นจั่วสี่ใบ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ถ้าเกิดการ์ดบนมือเรามีไม่ถึงสองใบใช้ไม่ได้ ก็คือต้องเอากลับเข้าไปต้องเก็บสองใบครับ
ต้องต้องเก็บต้องเก็บใช่ใช่
ใช่ จริงๆใบนี้พี่มิ้งเคยใช้กับอิลูกาแมน
อ๋อ
เพราะเพราะเราไม่อยากได้อิลูกาแมนบนมือไงไอตัวอี
เอา อ๋อเราเอาอิ
เอ็กซ์
ลูกะกลับไปอ่า
ใช่เก็บเข้าไปเนี่ยแบบนี้ได้เหมือนกัน
ครับผม
อ่า แล้วก็มีเปปเปอร์สี่ใบน้องใครสี่ใบเลยนี่คือสามัญมากๆครับ
ใครสี่ใบท่านครับ คำสั่งสอนก็สองใบประมาณนี้แหละ
คำสั่งบอสสองใบครับ พลังงานก็ห้าพลังงานน้ำครับหนึ่ง Reversal Energy
เออผมถามอยู่ว่า Reversal Energy ใส่ทำไม เพราะว่าผมนึกว่าแบบมีตัวอะไรมาแบบไอ้นี่เปล่า
ไม่มี ก็คือไว้ใช้ในกรณีที่เจ้าหายใต้ติดไพ่แหละ
อ่า
พอไพ่ตามอ่ะเราสามารถใช้ Reversal หนึ่งใบติดให้เจ้ากิงเคคานี้แล้วสามารถนับเป็นสามลูกได้ไง
ครับผมอ่า
อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ช่วยในการโจมตีนั่นแหละครับ
ผม กันบิกเล็กน้อย
ใช่ก็เป็น
ก็คือต้องเสียบน็อกเขาแล้วก็หยิบไหใต้ใบสุดท้ายขึ้นมาให้ได้
ใช่ โอ้โห เก่งสุดๆ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเคเคคานิมิการุชาไฮไต้
ครับผม
ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง deck เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง deck ตัวเล็กที่มาในชุดแสงนำทางของสเตลล่าแล้วกัน
แรงมาก
ใช่เป็นหนึ่งที่
คือถ้าไม่ถ้าหายใต้ไม่ติดไพ่เก่งเลย
ใช่ เป็นหนึ่ง deck ที่น่าสนใจเพียงว่าก่อนหน้านี้เขาออกมาเปล่าๆเขายังไม่มีเจ้า Perfect Mixer ครับทำให้การทิ้งไฮใต้สี่ใบเป็นเรื่องที่ยากมาก
ครับผม ยากมาก
ใช่ ซึ่งตอนนี้มี Perfect Mixer ใบเดียว จบทุกคำถามเลย
จบเลย เปปเปอร์หนึ่งใบได้เลยใครก็ได้
ใช่ ใช่ใครก็ได้เหมือนกัน
พอได้ได้ไอเทมหนึ่งใบเหมือนกัน อ่า
ใช่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิป battle ในวันนี้ครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ damage
<laughs> แล้วหยิบ deck มาถูกเลยนะ ปกติมีเครื่องรางไง
<laughs>
เอาออก
เอาออก <laughs>
เน้นเทอร์โบเลยเจอโบกว่า เครื่องเขาแรงกว่าเยอะโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบ
ใช่
deck แบบตัวเล็กตัวเล็กไม่อยากโตมาก แล้วก็ตีแรงๆ deck นี้สะใจแน่นอนครับ
ใช่
ตอนนี้ทำไม่ยากด้วย item ใบเดียวอยู่ แล้วก็ไปวัดกันว่าไฮใต้จะติดไพ่หรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิป battle วันนี้ครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยแล้วกันละครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พี่เอสกับพี่ปิ้นขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ bye
หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น สอง ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่า ดูตรงนี้ได้เลย